เธอเอาจริงพวกเธออ่ะชอบมาแบบ เสียมไม่ใช่เสียมมาเปิดประเด็นให้ฉันเมา เออฉันก็เป็นคนแบบเออเมาแล้วหยุดไม่อยู่ แท็กพี่โอม รักที่สุดเอาจริงอัดอันนี้ไปด้วยนะอันนี้ขอ อัดอันนี้ด้วยอย่าแต่นู้นอันนี้รักพี่โอมสุดๆรักมากโอ้โหเป็นแบบพี่ชายเป็นเพื่อนที่ Friend for life สุดๆ ไฟใช่ป่ะไม่มี เธอฉันไม่ได้ฉันจะไม่เมาละ Do you have any pet? I have two cat, but first one already die. I have one left. อัพแล้ว เธอสงสารครูสอน acting เดี๋ยวตื่นเช้าไงใช่ครับพรุ่งนี้เช้ามากครับ พรุ่งนี้เช้ามากครับ เดี๋ยวแว้นไปเดี๋ยว นั่งวินไป เฮ้ยผมตื่นทันอยู่แล้วจริง คนมันมีความรับผิดชอบเออ มีงานแล้วต้องรับผิดชอบงานก่อนอะไรอย่างงี้เข้าใจ นี่มันกี่โมงแล้ววะ What time is it? ตีสามตีสามตีสามมาได้แต่ว่าไลฟ์ถึงตีสามไม่แน่นอน แต่ติด เที่ยงคืน22รีวิวเด็กใหม่ในค่าย เด็กใหม่ที่ผมรู้จักแล้วกันอันนี้รีวิวได้อันนี้ไม่เมา เดี๋ยวปิด เด็กใหม่ที่ผมรู้จักโอเค first one ลุกโซ เขาโตกว่าผม2 ปีมั้งน่าจะ2 ปี เขาก็เป็นคนเท่ หล่อคนนี้หล่อจริงแบบหล่อเลยพี่ลุกเนี่ย แล้วก็ acting ดี มีคนชมผ่านผมมาผมได้ยินคนชม ไอ้เราก็ภูมิใจพี่เรามันได้รับคำชม เนี่ย acting ดีหล่อ อนาคต10 ล้าน follower ไม่เมาเท่ากับนี่ไม่ได้เมาคันนี้เขาเรียกชม อ่ะลูกโซไปมาผู้หญิงบ้าง เชลซี เชลซีน่าโตกว่าฉันแต่จำไม่ได้อยู่เท่าไหร่ เชลซีนี่สาย dance ตัวแม่สุด น่ารักน่ารักน่ารัก น้องเอแคร์อันนี้เด็กกว่าฉันปีหนึ่ง โทนี้ก็ สวยมากสวยมากน่ารัก คือเตรียมตัวก็คือขึ้นแท่นแบบเป็นแบบมือวางนางเอกเบอร์หนึ่งอ่ะของประเทศอะไรเงี้ยน่าจะในอนาคตชัวร์ ใครวะ <laughs> จำไม่ได้แล้วอ่ะนึกออกแค่เนี้ย เอแคร์น่ารักใช่นึกว่าเอแคร์จือปากตอน <laughs> มีแต่คนพูดอย่างเงี้ย เมาปูนทีบ้างพี่ทีนี่ผมไม่ค่อยได้คุย ส่วนพี่ปูนนี่เอ้ยไม่ใช่ปูนนี่ไข่นะ มันขับค่ายขับคาแบบ มันคุ้นอะแต่แบบ ไข่นะปูนปูนปูนเลยปูน ปูนมิดนะ ปูนมิด ปูนมิดหรือเปล่าไม่แน่ใจ ไม่มาบอกฉัน เมื่อไหร่จะโชว์ซิกแพค กระซิบว่า <laughs> คุณอาจจะได้เห็นมัน ถ้ามันมาทัน ที่คู่กับพี่มาร์คนึกไม่ออกปูนปูนเหรอ ปูนใช่ไหมเหมือนรู้จักคนชื่อปูนแต่ปูนไหนนะ มันจำไม่ค่อยจะได้เลยอะ กูโดนใครหยุ่มมึงเนี่ย พี่ปูน พี่โอม หยุ่มฉันแน่ แต่ฉันมีพวกฉันค่ะฉันชมไว้ฉันชม พี่ลูกฉันชมเชลซีฉันชมไอ้แคร์ไว้เพราะฉันมีพวกค่ะ ชมพี่โอมยัง พี่โอมเนี่ย มันรู้กันอยู่แล้ว มันรู้มือกันอยู่แล้วผมกับพี่โอมอ่ะ มันไม่ต้องมาชมกันแล้ว เรารู้มือกันอยู่แล้ว ผมกับพี่โอมมองตาก็รู้ใจแค่พี่โอมพูดจาว่าขึ้นมาปุ๊บรู้เลย มันหมายถึงอะไร ไม่ใช่เรื่องดีๆแน่นอน จะว่าค่ะโอ้ย อันนี้ให้ตอบตามจริงหรือว่าตอบแบบ พี่โอมหล่อกว่าพี่โอมหล่อกว่าผมไม่สู้หรอก สู้พี่โอมไม่ได้จริงยอมยอมยอมคนนี้ยอมคนนี้ แกควรนอน ทำไมฉันต้องนอน แต่จะไปละ Yes. <laughs> จิโนมจาวาละ มาร์คโอมริวจาวา โอเค ทำไมต้องนอนใช่อ่ะ ทำไมต้องนอนอ่ะ โอ้ย ไม่จาว่าริวเหรอ อันนี้เราจะไม่กำหนดเราจะใครฟินแบบไหนก็เชิญแบบนั้นครับ ไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยทำไมเม้นไม่รันอ่ะ